iPhone 17 เปิดตัวเนี่ยมีใครมองว่ามันสวยหรือไม่สวยยังไงบ้างนะครับ คือตอนแรกเนี่ยตอนที่ iPhone 17 ยังไม่เปิดตัวเนี่ยผมจะบอกงี้นะทุกคนเลขาคิมเนี่ยอยากได้ iPhone ใหม่มากๆนะครับ คือเขาบ่นว่าโทรศัพท์เขาเนี่ยมันเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับมันเริ่มแบบว่ามีการกระตุกเล่นเกมก็มีเครื่องร้อนบ้างอะไรบ้างนะครับ เป็นอาการอยากได้เครื่องใหม่ เป็นอาการอยากได้เครื่องใหม่ของคนที่ อยากจะใช้ตังค์นะครับ ก็รู้มือกันดีอยู่แล้วนะฮะหรือมีเพื่อนๆคนไหนครับ iPhone เปิดตัวเนี่ยอยากได้เครื่องใหม่ไม่อยากได้เครื่องใหม่ยังไงนะพิมพ์บอกผมหน่อย นะฮะหรือมีใครคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ แต่พอมันเปิดตัวมาจริงๆเนี่ยเลขาคิมบอกว่าสีแม่งไม่สวยเลย สีส้มนี่แม่งเหมือนแบบแม่สีตังส้มหยุดอะไรเงี้ยก็คือเขาไม่ชอบนะครับสีส้มนะ ก็เลยดูเหมือนจะโฮไว้นะครับ แต่โฮมาอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับ โฮมาอย่างนี้คือหวานเจี๊ยบเลย หมอคล้ายก็คนเดียวกันนะครับ คนเดียวกันนะคือ <coughs> พอโฮมาอย่างนี้พี่หมอก็บอกว่าหวานเจี๊ยบเลยนะครับ เพราะว่าพี่หมอก็บอกว่างั้นขอก่อนได้ไหมล่ะ <laughs> ขอซื้อก่อน <laughs> ถ้าเลขาไม่เอาผมขอซื้อก่อนได้ไหมล่ะเราก็ไม่ได้รวยถึงขั้นที่แบบจะซื้อพร้อมกัน2เครื่อง นะครับ ซื้อพร้อมกัน2เครื่องก็อาจจะเป็นสุลต่านเกินไปนะครับ เดี๋ยวคนจะหมั่นไส้เอานะครับ ก็ซื้อทีละเครื่องแล้วกัน นะครับ ก็เลยบอกเลขาคิมไปว่า ถ้าเธอไม่ชอบ เรารับช่วงต่อให้ได้นะ
พี่หมอเปลี่ยนเสื้อ
ถ้าเธอไม่ชอบเรารับช่วงต่อให้ได้นะนะครับประมาณนั้นนะ สวัสดีนะ สวัสดีพี่สนุกเกอร์นะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ขอหัวใจ TikTok ครับ 2,200 ดวงครับ เดี๋ยวเราออกเดินเรือลำที่ 1 กันนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูว่าวันนี้เนี่ยพี่หมอจะพาเพื่อนเดินงานเดินเรือไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ คนเดียวกันเลยเหรอครับ หรือแค่หน้าคล้าย มันก็ต้องคนเดียวกันดิพี่ โอ้โห ดูหน้าขนาดนี้แล้วมาดูแอปแดง มาดูแอปแดง มาดูแอปแดงนะครับ มาดูแอปแดง อยากเห็นหน้าก็มาดูแอปแดงนะครับสวัสดีพี่เอิร์ธครับ ดูแบบทุกๆไลฟ์แบบไม่ delay แบบไม่กระตุกเลยเนี่ย เพื่อนๆก็อย่าลืม แอดบ้านเขียวนะครับ เข้าบ้านหมอมาเลยนะครับ เข้ามาเป็น family เดียวกันตรงนี้นะครับ พี่หมอก็จะมีตารางไลฟ์นะครับของคุณหมอในทุกๆวันนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาติดตามกันได้ เข้ามาเทรดพร้อมๆกันได้นะครับ ใครที่เทรด binary option ยังไม่เป็น ยังไม่เก่งนะครับ หรือใครที่เทรดแล้วรู้สึกว่ามันยังอยากจะได้เทคนิคที่มันมากกว่านี้อีก หรืออยากจะรู้ว่าใครที่อยู่ในตลาดนี้มานานแล้วเนี่ยเขาทำกำไรกันยังไงเนี่ยก็สามารถมาดูในช่องของพี่หมอได้เลยนั่นเองนะครับ โดยเฉพาะตัวผมเองนะครับ ก็มีการเทรดอยู่ในทุกๆวันนะฮะก็สามารถพาเพื่อนๆนะครับ ออกเดินงานกันได้ทุกๆวันเลยนั่นเอง นะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ พี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีพี่กันครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะฮะ ยินดีต้อนรับนะเอ้ยหวัดดีพี่ PG ครับโอ้โหไม่ได้เจอนานนะ พี่ PG นี่คือไม่ได้เจอนานนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับพี่ๆคนไหนเข้ามาแล้วนะครับคุณหมอขอแค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจให้กันหรือจะแวะมาส่งของขวัญเป็นกำลังใจให้กันนี้อันนี้ก็ไม่ติดนะฮะไม่ติดนะอันนี้นี่เป้าหมายของคุณหมอวันนี้ไม่เยอะครับขอโดนัท9ชิ้นนะฮะ ใครอยากกินโดนัทนะโดนัท9ชิ้นตรงนี้ก็จัดให้จัดได้นะครับโดนัท9ชิ้น หวานเจี๊ยบ เอ้ยวันนี้ทุกคนเหงากันหรือเปล่าเนี่ย ทำไมเสียงมันดูเงียบๆวะ มา เราเดินงานที่3 C โตนะครับแล้วก็เราเดินงานกันสุดไม้ที่3ไม้นะฮะเป้าของเราในรอบนี้นะครับอยู่ที่35หน่วยแล้วกันนะประมาณ35หน่วยนะครับน่าจะเพียงพอต่อการเทรดใน1รอบนะฮะ ก็สวยๆไป2จึกนะครับไม่สวยไปจึกเดียวนะครับแล้วก็มีการเล่นทบเงิน3ไม้นะครับตามระบบของเรานะฮะ และก็โอ้ยพี่หมอขอเปิดอันนี้ด้วยนะฮะทุกคนขอเปิดเป็นสัญญาณเทรด1นาทีด้วยแล้วกันนะครับคือเราอาจจะไม่ได้เชื่อมันทั้งหมดหรอกนะครับแต่ผมมองว่าเราสามารถเอามาช่วยประกอบการตัดสินใจในการเข้าเทรดได้นะครับซึ่งสัญญาณ1นาทีตรงนี้เนี่ยผมแจกให้ใช้ฟรีนะครับใครที่อยากจะได้ก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับสแกน QR Code ตรงนี้แล้วทักหาแอดมินได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะบอกเพื่อนเองนะครับว่าคุณจะต้องทำยังไงเพื่อให้ได้รับสัญญาณตัวนี้มานะครับซึ่งสัญญาณตัวนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่ ของฟรีอ่ะพูดง่ายๆของฟรีอ่ะจะเอาไม่เอาก็ได้แล้วแต่ แต่ผมมองว่ามีก็ดีกว่านะครับมีก็ดีกว่านะครับของฟรีมีก็ดีกว่า มาวะ เอาเราไปรอก่อนเลยไหม เขาบอกว่า GJ แท่งหน้าให้เปิดบายขอรอดูหน่อยเรือ G เรือ J ใช้ได้ไหม เอ้ยน่าสนใจว่ะเพื่อนๆน่าสนใจนะ น่าสนใจนะเทรนโดยรวมเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ ถ้าแท่งเทียนแท่งนี้เนี่ยปิดกินไข่นะครับพาราโบลิกซาจะย้ายลงมาอยู่ด้านล่างนะครับแล้วเรารอแท่งถัดไปเนี่ยให้แดงๆเนี่ย buy ตามขึ้นไปน่าจะมีโอกาสทำกำไรได้ดีนะ ไหวนี่ไงรอแดงๆหน่อย แดงๆหน่อยแดงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกทีนึงกระแดงอีกทีนึงไป ขึ้นเรือครับทุกคนโอเค เราเปิดออเดอร์มาในจุดที่คิดว่าดีที่สุดในการเข้าเทรดแล้วนะครับเปิด buy ขึ้นมานะฮะในโซนนี้นะฮะเรือ G เรือ J นะครับโซนนี้ก็เป็นโซนโดนเส้นนะครับผมมองว่าโดนเส้นแล้วน่าจะมีอาการนะถ้าไม่มีอาการเราก็แค่รอตามกันแท่งหน้าเท่านั้นเองนะครับออเดอร์นี้ก็ถือว่าสวยงามนะฮะสวยงามเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่ากราฟในเซตนี้เนี่ยจะเป็นไปตามที่เราคาดการได้หรือเปล่านะครับทุกคน เรือ G เรือ J เรือ G เรือ J ได้ไหมได้ไหม <coughs> ผมว่าสวยนะ MACD ตัดขึ้นนะครับ MACD ตัดขึ้นทุกอย่างชี้ขึ้นนะฮะ โอเค MACD ตัดขึ้นทุกอย่างชี้ขึ้นนะครับแบบนี้ก็มีโอกาสครับมีโอกาส โอเค5 4 3 2 1 เรียบร้อยเสียงดังฟังชัดไปครับ ใครที่ทำออเดอร์นี้ได้นะครับใครที่บวกออเดอร์นี้นะครับฝากเพื่อนครับแคปออเดอร์ของคุณลงในกลุ่มให้ผมด้วยฮะฝากเพื่อนครับแคปออเดอร์ของคุณลงในกลุ่มให้ผมด้วยครับและนี่คือออเดอร์ที่1ครับพี่หมอจัดให้นะฮะ จัดให้ครับสำหรับเรือจีเรือเจครับ ออเดอร์ แรก จัดให้แบบไม่ต้องทบ สวยๆโดนเอ้ยภาษา <coughs> ออเดอร์ แรก จัดให้แบบไม่ต้อง ทบ สวยๆ โดนเส้นแล้วมีอาการ โอเคนะ ออเดอร์นี้สวยๆครับโดนเส้นแล้วมีอาการมาครับก็ค่อนข้างใช้งานได้ดีฮะ ใครทำกำไรในออเดอร์นี้ได้ครับฝากแคปออเดอร์ของคุณลงในกลุ่มให้ผมด้วยนะ โอเคไหม <coughs> ไหนดูซิ โอเค และนี่คือออเดอร์ที่1ครับ เป็นไงครับทุกคนฮะ มีพี่กระทิงได้เหรอคนอื่นนะ <coughs> แล้วพี่ๆคนอื่นนะ พี่ๆคนอื่นกดกันไม่ได้เหรอครับกดกันไม่ทันเหรอครับทันไหมครับ ทันไหมครับเพื่อนๆยังไงอะ31หน่วยแล้วนะ ทันปะเนี่ย ฮัลโหล เอาทุกคน อาการเป็นไงเฮ้ยฮัลโหล เพื่อน อยู่กันไหมเนี่ย <coughs> ทุกคนอยู่กันครบไหมครับทำไมมันเงียบๆวะ <laughs> วันนี้ทุกคนเงียบๆกันจังครับทุกคน เกิดอะไรขึ้น กำลังงงๆอยู่เลยเหรอ
ออมเซตติด limit ไม่ได้เข้าครับ
อ๋อติด limit เหรอ limit มีเท่าไหร่
เพิร์สเซตช่วงนี้หลังไลฟ์หมอก็ไปฟอเร็กต่อหรอ
ผมก็ไปเล่นเกมเนี่ยพี่เทิร์ดผมก็ไปเล่นเกมอ๋อติด limit นะครับมันมีแค่ประมาณ 8,000 นะ ใครที่ติด limit นะครับลองไปดูพวกไอ้นี่ด้วยนะไปดูพวกเขาเรียกอะไรนะ ไปดูพวก binary ด้วยนะครับไปดูพวก binary ด้วยนะครับมันก็แจกอยู่เหมือนกันนะฮะ
แล้วไม่ชวนนะ GE มีนาเซต
อ๋อพี่เทิร์ดผมเล่นแป๊บเดียวเพราะว่าเลขาคิมอ่ะเขานอนเร็วช่วงเนี้ยเพราะว่าช่วงนี้ผมมีถ่ายคลิปทุกวันเลยเดี๋ยวเรา
ลัง
ถ้าเกิดกลับมามีเวลาว่างเดี๋ยวชวนเล่นแน่นอนครับไม่ต้องห่วง พี่หมอชวนเล่นได้เลยคือแบบว่าเล่นประมาณเกมเดียวแล้วก็ออกอะไรเงี้ยเพราะว่าเลขาคิมเขากลัวว่าถ้าหมอเนี่ยเล่นหลายเปิดดิสนะครับแล้วก็จะเล่นยาวจะเล่นนานนะครับก็เลยเล่นแป๊บเดียวเองเล่นธรรมดาตาสองตาสวัสดีครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะยินดีต้อนรับพี่ๆเข้ามาใหม่ทุกคนนะครับใครเข้ามาแล้วนะครับคุณหมอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ <coughs> อ๋อกำลังอื่นๆอยู่โอเครู้เรื่องนะครับ นี่คือออเดอร์ที่1นะครับเพื่อนนะ นี่คือออเดอร์ที่1นะครับที่เราได้กันมานะฮะ <coughs> มาเดี๋ยวเราไปดูออเดอร์ถัดไปกันครับ หาจุดเข้าสวยๆต่อนะฮะ ติด limit แปลว่าพี่ออกออเดอร์เกิน 8,000 อีกเหรอโอ้โหมีคนออกออเดอร์เยอะกว่าหมออีกว่ะ โดนเทเป็นเดือนเลยอาวีขอโทษพี่เอิร์ธขอโทษครับ เลขาคิมช่วงนี้เขา งองแงครับพี่
มีนาเซต
กราฟค้างบ่อยผมแนะนำให้พักนะครับพี่มีนาคือถ้าสัญญาณไม่ดีหรือกราฟค้างเนี่ยผมแนะนำให้พักก่อนนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้ากราฟค้างเราจะได้ราคาไม่ดีนะครับเหมือนเมื่อตอนเช้านะครับที่พี่หมอเนี่ยเล่นกดเขียวได้แดงกดแดงได้เขียวนะฮะกดจุดนั้นได้จุดนี้นะครับทำให้เราแพ้หมดเลยนะครับ3ออเดอร์เมื่อเช้านี้เนี่ยผมไม่ได้อยากจะโทษกราฟนะผมโทษตัวเองเลยคือผมน่าจะรู้ตัวตั้งแต่ออเดอร์ที่1แล้วว่าตอนผมกดเขียวแล้วมันได้แดงกดแดงแล้วมันได้เขียวซึ่งมันชนะตามที่เราคาดการณ์ครับถ้าเราได้ราคาที่เราเล็งไว้แต่มันแพ้เพราะว่าเราได้ราคาที่เราไม่ได้เล็งไว้พอผมกด buy ปุ๊บราคาเด้งขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ไปติดข้างบนแล้วลงมาปิดแดงเล็กๆเงี้ย มันแบบมันก็ควรจะเบรกนะครับมันไม่ได้นะโอ้โหพี่มีนายอย่าไปยอมเรียบร้อย เจอคำพูดพี่ยุ้ยเข้าไปนี้เบรกไม่อยู่เลยครับเพื่อนๆนะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่เข้ามาใหม่ทุกคนนะใครได้เข้ามาแล้วนะครับคุณหมอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้โห
555
แล้วไปบอกพี่มีนาอย่าไปยอมอีก แล้วพี่มีนาเขาก็ไม่ยอมจริงเนี่ยทรงเนี้ย พี่นาบอกได้เลยพี่ยุ้ยอย่าไปยอมใช่ไหมจัดไป อ่ะทุกคนมารอที่เรือ A เรือ J ครับ นี่คือออเดอร์ถัดไปครับ เรือ A เรือ J นะฮะ ทิศทางโดยรวมครับเรือ A เรือ J นะครับเป็น trend sideway ขาขึ้นนะฮะแต่ราคาเนี่ยเริ่มมีการตัด SMA ลงมาค่อนข้างชัดเจน MACD ก็ตัดลงมาชัดเจนเนาะเดี๋ยวเรารอแท่งนี้นะครับปิดใต้แนวนะครับแท่งหน้าก็ follow sell ไปนะฮะกราฟน่าจะหลุดโซนแนวรับด้านล่างนี้นะฮะโซนแนวรับด้านล่างนี้นะครับแล้วเราก็จะมาโฟกัสในโซนแนวรับใหม่ถัดไปด้านล่างนี้นั่นเองนะครับก็คือเอาง่ายๆว่ากราฟหลุดแนววิ่งต่ออ่ะอันนี้กราฟหลุดแนววิ่งต่อเนาะ แต่ถ้าเกิดมันปิดไม่ชนแนวนะครับเราก็อาจจะต้องรอก่อนนิดนึงนะฮะโอ้โหแต่ถ้าปิดอย่างนี้ไม่เล่นนะ ต้องปิดแดงชนแนวนะครับปิดแดงชนแนวเราจะเล่นกันเราจะ sell ต่อนะ ถ้าปิดเขียวก็ทิ้งไปฮะ กดเขียวได้แดง อะไรนะกดเขียวได้แดงปิดขาวครับ ปิดขาวอ่ะมันก็ยังเสมอไงแต่ถ้ามันแบบปิดแพ้ดิมันเซ็งอะดิโอ้มันปิดชนแนวนะครับเราทิ้งนะดูตัวอื่น เราดูเรือลำถัดไปนะครับเพื่อนนะ ดูเรือลำถัดไปนะครับ ไม่ได้ฮะ ไม่ได้ครับ ผมไม่อยากเล่น OTC เลยว่ะ มีสัญญาณมาที่คู่ GU นะครับขอดู GU หน่อย เฮ้ยใช้ได้ครับทุกคน MACD กำลังตัดขึ้นครับเรือ G เรือ U นะครับแท่งหน้านะฮะ แดงแดงบายขึ้นไปนะฮะมีโอกาสครับที่กราฟจะวิ่งขึ้นต่อนะฮะ เรือ G เรือ U นะครับเป็นอีกหนึ่งเรือลำที่สวยงามนะฮะ สวยครับทุกคน MACD ตัดขึ้นนะฮะเทรนโดยรวมเป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนนะครับไข่ปลาอยู่ด้านล่างครับทุกอย่างชี้ขึ้นนะ มีโอกาสที่กราฟไปต่อครับตรงนี้ <coughs> เราขอแค่แท่งนี้ปิดแดงนะแดงทุกกรณีไปหมดนะครับ โอ้โหแม่งปิดเขียวว่ะ เอาดื้อทีนึง ขอดื้อทีนึงกดแดงได้เขียวมาแล้วมาแล้ว step กดแดงได้เขียวมาแล้วนะครับขอดื้อทีนึงนะขอดื้อทีนึง step กดแดงได้เขียวมาแล้วนะเอาก่อนเลย เล่นหมอก่อนเลยกดแดงได้เขียว เอาไปเอาเข้าไป มา ให้มันแบบว่าสมน้ำสมเนื้อคุณหมอหน่อยเว้ย เอ้ย จะให้หมอทบหรอ ใช่หมอทบบอกว่า ไอ้กราฟเวน <laughs> จะเอาผมอีกแล้วทุกคน ไอ้ผมว่ามันไหวนะเพราะว่าแท่งเนี้ยมันเป็นโดจิที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ มารอทบครับรอทบนะ เรือ G เรือ U นะครับเพื่อนนะ มี limit อยู่แค่10,000เดียวนะครับเล็งกันดีๆนะ 6 5 4 3 2 1ไป2ที จึกจึก โอเคไหมโอเค โอเคขึ้นค่อนข้างสวยครับ ขึ้นค่อนข้างสวยครับ มาเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าออเดอร์นี้เนี่ยจะขึ้นได้ตามที่เราคาดการไว้หรือเปล่านะครับ MACD ตัดขึ้นครับแล้วทุกอย่างก็ชี้ขึ้นนะครับตามที่หมอเล็งเอาไว้นะครับไข่ปลาอยู่ด้านล่างนะครับเทรนโดยรวมเป็นเทรนขาขึ้นนะฮะทุกอย่างชี้ขึ้นก็น่าสนใจครับน่าเล่นนะออเดอร์นี้ <coughs> ได้ไหม นิ่งไว้ลูก นิ่งไว้ลูกได้ไหม โอเค สวยๆครับออเดอร์นี้นะ เอาผมเช็ค limit แล้ว limit ยังเหลืออยู่นะแปลว่าทุกคนจะต้องกดได้นะโอเค limit แท่งนี้ยังเหลืออยู่นะ แปลว่าทุกคนกดได้นะ10 วินาทีครับ มันชนะไปเลยไม่ได้หรือไงวะมันจะต้องให้ลุ้นอะไรนักหนาเนี่ย5 4 3 2 1 0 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 เหลือเชื่อปะ ได้เขียวแท่งหน้านี่เหลือเชื่อปะ เอาอีกแล้วนะ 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 โอ้โหแรงและแรงซื้อมาแท่งหน้าคืออะไรวะ และแรงซื้อคือมาแท่งหน้าครับเพื่อนๆนะ คืออะไรวะเนี่ย GU โอ้โหและแรงซื้อโคตรเยอะ และแรงซื้อมันโคตรเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวไปเตรียมทบไม้3ที่คู่อื่นแล้วกันนะ ไปดูเจ้าตัว EJ สิ EJ เป็นไง EJ EJ
ออมเซธมันมีวันที่พี่หมอต่อยจอไหมครับ
มีวันที่พี่มา มี ทุกคนมารอ EJ ครับทุกคนมารอ EJ เรือ E เรือ J นะครับเรือ E เรือ J แม่งเอ้ยกูอยาก ผมเข้าใจคำพูดของทุกคนนะ เสียงมันแบบว่า อะไรเงี้ย เอานะ ชนเส้นเหลืองนะชนแม่งยังไม่ชนเลยนิดเดียว แม่งยังไม่ชนเลย รอมันแดงก่อนรอมันแดงก่อน ชนเส้นนะ รอมชนเส้นหน่อยรอมชนเส้นหน่อย เอาตรงนี้ไปเลย ทบครับ โอเค <coughs> ทบมา คาดหวังให้ราคาปิดเหนือแนวครับ เขียวทุกกรณีครับเพื่อนฮะชิวๆผมนั่งแอครอเลย กราฟมันเขียวครับผมรู้อยู่แล้วผมมาจากอนาคตครับผมมาเพื่อ เป็นหัวแถวครับวันนี้ผมมาเพื่อเป็นหัวแถวครับ วันนี้ผมมาเพื่อเป็นหัวแถวครับเพื่อนครับ10 วินาทีครับ ผมมาเพื่อเป็นหัวแถวครับผมมาเพื่อเป็นหัวแถวครับยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับยังไงครับนิ่งครับนิ่งนิ่งแล้วนิ่งไว้นิ่ง แค่นั้นครับ ครบตามเป้าตามวินัยครับและปิดงานมาที่36หน่วยครับตามเป้าที่พี่หมอเล็งเอาไว้ จบงานไปครับวันนี้ทุกคนนะก็ถือว่าเข้าสู่โซนบวกนะครับ ก็มีกำไรประมาณ 6,000 บาทนะครับเพราะว่าผมนับรวมเลยนะถือว่าผมเติมมา 30,000 บาทนะ ก็นับรวมเลยครับเท่ากับว่าผมมีกำไรมา6หน่วยนะครับและในไลฟ์นี้นะครับจาก28888นะครับจบงานที่36หน่วยครับขออนุญาต TP ครับทุกคนครับสาธุ จบงานไปครับวันนี้ใช้ดวงหมดแล้ว ขอบคุณครับพี่หมอยินดีครับยินดีครับ อ่ะไหนใครบวกเท่าไหร่ครับเอาออเดอร์มาอวดกันหน่อยเร็ว ใครบวกมาคนละกี่บาทนะครับเอาออเดอร์มาอวดกันหน่อยสวัสดีพี่หนุ่มครับยินดีต้อนรับครับพี่หนุ่ม มาบ่ทันใช่ไหม มาบ่ทันรอพรุ่งนี้พี่ วันนี้พี่หมอใช้ดวงหมดแล้วนะพี่หนุ่มนะ เห็นออเดอร์สุดท้ายไหมพี่หนุ่ม เห็นออเดอร์สุดท้ายไหมผมใช้ดวงหมดแล้วพี่เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ต้องยอมว่ะ ยอมพักก่อนนะครับยอมพักก่อน กำขี้ดีกว่ากำตดนะครับกำขี้กันดีกว่า เอาวันนี้ใครบวกกันมาคนละกี่บาทครับ พิมพ์ออเดอร์มาอวดกันหน่อยเร็ว บวกมาคนละเท่าไหร่พี่ยุ้ยบวกเท่าไหร่พี่เมียบวกเท่าไหร่ครับพี่เทิร์ดยังไง พี่เอ็มนะครับพี่ขวัญนะครับบวกกันมาคนละเท่าไหร่ครับพิมพ์ตัวเลขมาอวดกันหน่อยเร็ว
ครับ
ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้พาสุดจาร์ดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พาสุดจาร์ดต่อนะ สวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆใน YouTube ทุกคนนะครับยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะฮะใครที่เข้ามาแล้ว
เอ๊ มันจ้องเล่น
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยโดยเฉพาะใครที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มของผมนะครับสแกน QR Code มุมบนขวาตรงนี้นะครับเข้ามาเป็น Family เดียวกันจะได้เข้ามาดูไลฟ์ของเราได้แบบไม่ delay นะครับเข้ามาดูใน Discord นะครับผมเนี่ยสตรีมมิ่งหน้าจอให้ดูแบบ 4K เอ้ย 2K กันเลยนะครับก็คือแบบเร็วมากภาพชัดมากชัดตาแตกอะคมบาดมือเลือดซิบเลยนะเพื่อน และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับสำหรับวันนี้ครับพี่หมอก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณนะครับทุกคนเจอกันครับเจอกันนะครับทุกท่านฮะ บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ เอานี้เราบวกมาประมาณเท่าไหร่วะ6 7 8อ่ะประมาณ8หน่วยนะครับ8หน่วยเริ่มต้นที่ 28,000 จบที่ 36,000นะครับบวกมาประมาณ8หน่วยนะฮะได้มาทั้งหมด2ออเดอร์2เซตนะครับออเดอร์2เซตนะเจอกันครับ